สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูในสวนกระท่อม มาเอาใบ กระท่อมด้วย มาเก็บใบกระท่อมค่ะ แล้วก็ เอาหญ้าออก เอาหญ้าออกจากโคน นี่ค่ะ พามาดู แล้วก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงราดโคนต้น เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูแลเลย อันนี้เดี๋ยวให้เขามาตัดหญ้า ก็ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำใส่ฝั่งโน้นไม่ถึง เห็นไหมคะทุกคน นี่ พามาดู ก็จะเป็นประมาณนี้ วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เนี่ยค่ะ น้ำไหล ปล่อยน้ำ ฝั่งนี้ก็ตัดหญ้าไปครึ่งหนึ่งเหลืออีกตรงนี้ค่ะ ยังไม่ทันได้ตัด ตรงกลางก็ตัดไปบ้างแล้ว เหลืออย่างละช่องสองช่อง ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้นะคะ มาให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ